สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องหัวหิน Elite Home กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่นี่นะคะอยู่ที่หนองขอนอำเภอหัวหินค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 20 เมตรนะคะ ความยาวนะคะ โดยประมาณอยู่ที่ 40 เมตรค่ะ และยังใกล้ถนนคอนกรีตนะคะ ติดถนนคอนกรีตเลย คอนกรีตนะคะ กว้างอยู่ที่ 8 เมตรนะคะ รถสามารถสวนเลนกันได้ ที่ดินแปลงนี้ของเรานะคะ เราถมที่ให้เรียบร้อยแล้ว และน้ำไฟนะคะเราก็มีพร้อมนะคะทุกคน ที่ดินแปลงนี้นะคะ เดินทางก็สะดวกสบายมากค่ะ เพราะว่าใกล้กับถนนเพชรเกษมนะคะ เพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้น และสามารถเดินทางไปในตัวเมืองหัวหินนะคะ อย่างง่ายดายเพียงแค่ 10 กิโลเมตรค่ะ หรือจะไปนั่งเล่นนะคะที่ริมชายหาดหัวหินนะคะ เพียง 11 กิโลเมตร และสามารถไปช้อปปิ้งเดินตากแอร์นะคะ เย็นๆที่ห้างบลูพอร์ตหรือห้างมาร์เก็ตวิลเลจนะคะ เพียง 14 กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 200 ตารางวานะคะ ทุกคนแบ่งเป็น 2 โฉนดนะคะ อยู่ที่ตารางวาละ 12,000 บาทค่ะ ราคานี้นะคะฟรีโอนแล้วนะคะทุกคน และสำหรับใครนะคะที่อยากเข้ามาดูที่ดินด้วยตัวของคุณเองนะคะ ก็ติดต่อพวกเราได้ที่เบอร์ 0815161421 หรือ LINE @huahinelitehomes นะคะ แล้วมาดูที่ดินแปลงสวยราคาถูกๆแบบนี้นะคะ ด้วยตัวของคุณเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ